สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผม ตอนนี้ก็พามาถึงหน้างานแล้วนะครับแต่เช้านะครับ แต่ก็ หน้างานนี้ไม่มาเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ถอยตั้งลำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ รอหน้างานนะครับไม่รู้จะมาตอนไหน แต่เมื่อวานมาเช้าวันนี้มาสายนะครับ เมื่อวานถมทั้งวันนะครับทุกคน ดูทรงแล้วน่าจะจมแล้วแหละถอยไปลึกเกินนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็รู้หมูจ่านะ มารอกันหมดบ้านแล้ว ตั้งลำรอกันเรียบร้อยนะครับ รอแต่หน้างานอย่างเดียวนะครับ หน้างานไม่รู้จะมาตอนไหนนะเนี่ย นัดไว้7 โมง สงสัยจะ7 โมงจริงแหละ ตอนนี้เพิ่งจะ6 โมงนะทุกคน ตั้งท่ารออย่างเดียวน่าจะได้คนละ2 รอบนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณนี้นะครับ หน้างานวันนี้นะครับ เพราะเมื่อวานวิ่งทั้งวันแล้ว หน้างานแค่นี้รถเข้าเยอะขนาดนี้ก็ นะ คนละเที่ยว2 เที่ยวก็จะเต็มแล้วนะครับ ดินสไลด์นะเมื่อกี้ถอยลงมา ดูท่าแล้วน่าจะได้ดันแน่ๆดูทรงแล้ว สไลด์ลงขนาดนี้ พอจอดตั้งท่าปุ๊บแล้ว ขึ้นไม่ได้เลยทีนี้ ยุบไงมันยุบไง นะ ดูดินนะครับเต็มกล่องนะครับไม่ได้แบกเลย ตามน้ำหนักตามน้ำหนัก จอดรอข้างนอกน่าจะมาหมดบ้านแล้วมั้งผมว่าน่าจะหมดบ้านแล้วนะครับ นี่อันนี้คนละบ้านกันนะครับแต่กระบะเหมือนกันนะกระบะรุ่นเดียวกันนะครับผม ดูดิจม คือมันซุดอ่ะมันซุดอ่ะเมื่อกี้ลองออกตัวดูแล้วนะ ไม่ขึ้นเนี่ย ต้องลองดัมดูก่อนนะ ถ้าดัมไม่ขึ้นก็น่าจะสโลว์ดาวน์แล้วดูทรงแล้วนะครับดันดากนะครับดันดาก เช็คดูยางซะหน่อย แบบไหน เฮ้ย ทำไมเส้นนู้นมันกินยางวะนั่น มีการให้กินไม่กินไปกินยางโอ้เศร้าใจ คนบ้านะอนุคนบ้านั่นเดินมาจากไหนไม่รู้ ไม่ค่อยดีอ่ะดูแล้ว <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันแบะลงอ่ะเห็นไหมทุกคนคันนี้ก็แบะเหมือนกันนะ ที่มันซุดอ่ะ ก็ รอเพียงหน้างานเท่านั้นนะครับ นะครับ รถการ์ดนะครับ26นะครับผม260 HP นะครับเมกาซีรีส์500นะครับผม ส่วนมากแถวนี้เขาจะใช้แบบนี้ซะมากกว่านะครับผม เพราะว่ามันประหยัดด้วยละมั้ง วิ่งไม่ได้วิ่งไกลนะครับก็ไม่ได้ใช้รถเครื่องใหญ่สักเท่าไหร่นะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะ ก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคน คลิปหน้างานมั่งลงบ่อมั่งอะไรบ้างนะครับ ก็มีแต่กิจกรรมรถบรรทุกเนี่ยแหละครับผม และส่วนมากก็จะลงเป็นคลิปสั้นนะครับ คลิปยาวๆก็นานๆทีแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะทุกคน ถ้าว่างก็จะทำคลิปให้นะ ยกบางฝุ่นรอแล้ว เตรียมโดนดันไง <laughs> วันนี้ก็พามาดูสภาพหน้างานเฉยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวรอหน้างานต่อไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคงจะมาแล้วแหละนะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะทุกคน เช้าๆอยู่เนาะ หาอะไรทานด้วยนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม